เกษตรร่ำรวย
วันนี้นะครับเราจะพา ท่านผู้ชมไปพบกับเกษตรกรท่านหนึ่งนะครับ ที่เขาดูรายการเกษตรร่ำรวย แล้วโทรสั่งสินค้ามาใช้ แล้วเขามาทดลองใช้กับแปลงผักพืชหมุนเวียนเขานะครับ เขาเล่าให้ฟังว่าเขาประสบความสำเร็จ แล้วก็ เราจะรู้เหมือนกันว่าเขาประสบความสำเร็จอย่างไร ต้น อวบ ผลดกใบเขียว มันจริงอย่างที่เขาว่าจริง ๆ หรือเปล่า ลองไปดูพร้อมๆกันนะครับ
ช่วงโครงการพลิกฟื้นผืนดินเกษตรกรไทย สนับสนุนโดย a m i n a c พอฟาโวเพื่อการทำการเกษตรอย่างมีประสิทธิภาพ
สวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้ะ
เป็นเจ้าของสวนหรือเปล่าครับ
เป็นจ้ะ
กำลังทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
กำลังจะเตรียมยาฉีดถั่วจ้ะ
อ๋อ เอ้า นี่ใช้อะมิแนกอยู่ด้วยใช่ไหมครับเนี่ย
จ้ะ
เอ้า แล้วก็ใช้อย่างไรบ้างครับเนี่ย
ใช้4 ซีซี
4 ซีซี
ต่อน้ำ20 ลิตร
ฉีดพ่นใช่ไหมครับ
จ้ะพ่นจ้ะ
ไม่ทราบว่าทำอะไรอยู่บ้างครับ
ถั่วจ้ะถั่วแล้วก็ฟักทอง ฟักสารพัด
แล้วใช้ดีไหมครับ
ใช้ดีจ้ะ ได้ผล
แล้วก็ใช้ยังไงบ้างครับ
ก็ใช้ฉีดแบบ ฉีดที่
ตอนเช้า
ตอนเช้าทีก็เย็นก็เย็นเลยถ้าเช้าเช้า
แล้ววิธีการผสมล่ะครับ
ก็อย่างละ4 ซีซี
อย่างละสิ
ไหนช่วยผสมผมดูหน่อยนะครับ ใช้ไม่เยอะเนาะ
ใช้ไม่เยอะหรอกจ้ะใช้แค่น้อยเดียว อย่างละ4 ซีซีจ้ะแต่ที่จริงเนี่ยจะเอาสลิงฉีดยาดึงเลยนะ
เหรอครับ
จ้ะมันจะเท่ากันดีเพราะอย่างนี้มันกะไม่ค่อยถูกจ้ะ
อ๋อ
สลิงฉีดยา
ไม่เยอะเนาะ
ไม่เยอะเลยน้อยเดียว ไม่เปลือง
เหรอครับ
จ้ะ
ลองผสมเทใส่สิครับ นะฮะ
<laughs> แต่มันก็ได้ผลจริงๆนะ
ครับ
จ้ะก็ถั่วที่อื่นเขาก็ นั่นหมดเลยอ่ะ
ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปนั่งคุยกันก่อนดีกว่านะครับ
จ้ะจ้ะ
เชิญครับ ช่วยแนะนำตัวเป็นทางการสักหน่อยดีไหมครับ
อ๋อเราชื่อนางบุญล้อมลมลอยจ้ะ อยู่บ้านหาดสะอมบ้านเลขที่6/1หมู่1ตำบลแสนตออำเภอขานุจังหวัดกำแพงเพชรจ้ะ
ไม่ทราบว่าปลูกพืชอะไรบ้างครับ
ก็มีถั่วแล้วก็ ฟักทองฟัก แล้วก็ข้าวโพดไม่รู้ปลูกทุกอย่างเนี่ยโอ้รวมๆจ้ะ
โอ้ปลูกหลายอย่างเลยเนาะ แล้วเป็นเนื้อที่เท่าไหร่ครับ
3 ไร่จ้ะ
3 ไร่
จ้ะ
ทำหลายอย่างเลยเนาะ
จ้ะ
ปัญหาที่พี่เคยเจอมามีอะไรบ้างครับ
แต่ก่อนเราทำส้มทีนี้ทำส้มส้มมันลูกมันร่วงมันอะไรมันไม่ดีๆนะไม่ดีเราก็ลุทิ้งลุทิ้งแล้วเราก็มาปลูกถั่วลองปลูกผักพูดล้มลุกดู ล้มลุกดูตอนแรกมันก็ไม่ได้ผลเท่าไหร่นะปลูกมันก็ไม่ค่อยงามไม่อะไรลูกก็ไม่ค่อยติดอะไรอย่างเงี้ยเราก็ปลูกกันอยู่นะเราก็เอายาไอ้ไหนดีเขาว่าเอายาไอ้นี่ดกนะมีแต่ฝักนะเราก็ซื้อมาฉีดอ้าวไม่งามเราก็ซื้อปุ๋ยมาใส่เขาก็ต้องใส่สูตร15นะเราก็ซื้อสูตร15มาใส่แล้วก็ใส่อย่างเงี้ย แล้ว
ลองหมดเลยเขาแนะนำอะไรให้ลอง
จ้าลองหมดเลย จ้าเขาลองไหนแล้วลองหมดเลย
แล้วดีไหมครับ
มันก็อย่างนั้นนะจ๊ะมันก็ไม่ได้ผลดีอะจ้ะใบมันจะหยิกมั่งอะไรมั่งเขาปลูกกันเขาว่างั้นนะเราก็ลอง
แล้วการใช้ปุ๋ยล่ะครับ
เนี่ยก็ยาฆ่าแมลงก็2ตัวแล้วก็มีปุ๋ย เกล็ดแล้วก็มีฮอร์โมนเชื้อราอะไรเงี้ยเราใช้กันอยู่นะ
ผลในการใช้พวกสารเคมีเป็นยังไงบ้างครับ
มันจะว่ามันดีมันก็ไม่เชิงอะเนาะมันไม่ได้ผลผลิตที่ดีอะ พอมันเราก็ฉีดไปมันก็อย่างนั้นแหละมันก็ไม่ค่อยเลิงไม่ค่อยงามไม่ค่อยอะไร ถ้ายิ่งถ้าหน้าหนาวยิ่งหนักเลย
แล้วเก็บได้เยอะไหมครับเนี่ย
ไม่ได้เยอะจ้ะไร่นึงก็ประมาณสัก เต็มที่เต็มที่ก็20 โล 20 โล15 โล 10 โลอะไรก็แล้วแต่
ครับ
แต่พอเก็บมาแล้วนี่มันก็จะเป็นถั่วแบบถั่วสั้นๆอะ ถั่วสั้นๆถั่วไม่ได้ราคานะเราเก็บเอามาจ้ะ
อ่าฮะ แล้วผลผลิตของพี่เนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
อย่างราคาตลาดถ้าถั่วสวยมันก็ได้ราคาถ้าถั่วไม่สวยมันก็กลายเป็นถั่วเศษถั่วเศษอย่างเราขายถั่วสวยได้โลละ20
อ๋อ ครับครับ
เราขายถั่วเศษเขาก็ให้แค่10 บาท
ต้นทุนในการดูแลรักษาเนี่ยต่อเดือนเนี่ยประมาณเท่าไหร่ครับ
เยอะนะ ไร่นึงเราใส่ปุ๋ยพวกปุ๋ยทางดินอะเราก็ใส่ประมาณสัก ตีตัวครึ่งลูก
ครับ
ต่อเดือนเนาะ
ครึ่งลูก
ต่อเดือนตอนนี้ไออย่างปุ๋ยพวกปุ๋ยฉีดทางใบยาเพี้ยพวกเชื้อรานี่เราก็ ผสมผสมเดือนสักเมื่อกี้เราตีไปเท่าไหร่ 4,000 มั้งอะ แต่ผลผลิตมันก็ไม่ได้นะ
นะฮะ
ผลผลิตไม่พอกัน
เอาถ้างั้นคุณพี่ใช้ เอายาพวกยาแล้วก็ปุ๋ยพวกนี้ต่อเดือน 4,000 บาท
จ้ะ
3 เดือนก็ 12,000
ถั่วเฉลี่ยก็แต่เป็นหมื่นนะจ๊ะแต่ว่าเนาะ
อ๋อ
อย่างว่าคิดว่าอย่างบางทีบางยาตัวยามันจะถูกมั่งแพงมั่งอะไรเนี่ยนะปกติถ้าไป10,000
อ๋อ ครับครับก็ถั่วเฉลี่ย
ต่อที่ตัง จ้ะ
ตอนนี้พี่ใช้ผลิตภัณฑ์อะไรอยู่ครับ
ไอเนี่ยจ้ะอามิแน็กเนี่ยจ้ะ เนี่ยใช่อามิแน็กเนี่ย
แล้วรู้จักมาจากใครครับ
อ๋อรู้จักจากลุงหนองจ้ะ
อืม
ลุงหนองหรือวัดสุพัฒน์แฝงนครนะจ๊ะ
ครับเขาเป็นคนแนะนำให้ใช้ใช่ไหม
จ้ะก็ไม่คนแนะนำ
แล้วครับ
เขาก็บอกว่าดีดีดีเราตอนแรกก็ยังไม่เชื่อเขาหรอกนะ
ครับ
ตอนนี้อันเนียนะอันเนียเขาก็บอกว่า พี่ลองไปเถอะเห็นข้าวของที่เหนาะเขาดีเห็นว่างั้นเนาะ
ครับผม
เราก็ขอยืมตังค์เขาซื้อเลยนะวันนั้นอ่ะเขายืมตังค์เขาซื้อไอ้ยาเนี่ยมาเราไม่มีตังค์ไปไง เราซื้อมาพอซื้อมานี่เราก็ ลองทำถั่วเลยเขาว่าถั่วหน้าหนาวทำแล้วมันจะใบมันจะหดใช่ไหม
ครับครับ
เราก็ลองเสี่ยงเขาบอกว่ามันต้านทานหนาวมันสู้หนาวหนาวก็ไม่กลัวอะไรก็ไม่กลัวร้อนก็ไม่กลัวหนาวก็ไม่กลัวเขาว่าอย่างนี้เราก็
ครับ
ลองเลยแล้วก็บอกลูกน้องที่ในสวนบอกเอางี้เลยนะน้าไม่ต้องใช้ยาตัวไหนน้าลองใช้ยาตัวนี้เลยเราก็ลองใช้มาถั่วแถวเนี้ยของใครเขาไม่ได้กินเลยนะมันหดหมดมันหยิกหมดมันไม่ครึ่งค้างมีของเราเนี่ย
เหรอฮะ
ใบใหญ่แล้วใบใหญ่แล้วใบอ่อน
อือฮึ
เราใช้ยาตัวเนี้ยไออะมิแนกเนี่ยนะ
ครับ
เนี่ยใบอ่อนแล้วก็ดอกดกข้อมันจะถี่แล้วก็มันจะเป็นพั่วออกมาเลยเราสังเกตดูก็ตอนเราใช้ยาตลาดกับเรามาใช้ยาตัวนี้นะเราเปรียบเทียบดูนะ
อ๋อ
เนี่ยมันผิดกันคนละต่างเลยอะ
แล้วตอนซื้อนะมั่นใจไหมครับเนี่ย
ไม่มั่นใจแต่ก็ลองดูเขาว่า เสียเท่านี้ไม่เท่าไหร่แล้วว่าลองดูถ้ามันดีเราก็เราก็ลันแต่มันใช้แล้วมันก็ดีจริงๆ
ครับราคา
เราก็พูดนะเราก็บอกเขาทั่วหมด
ครับผม
ว่ายาลุงหนองที่เราใช้ยาลุงหนองบอกถั่วเราได้ลาลุงหนองของเขาไม่ได้กินเขาลุทำใหม่ของเราได้กินเจ้าเดียว
แบบเม็ดใช้อย่างไรบ้างครับ
ตอนนี้ก็ใส่น้อยอะจ้ะใส่แค่ช้อนไม่ถึงช้อนชาเลยอะ
ประมาณ ตอนหนึ่งกกกันเหรอครับ
จ้ะตอนหนึ่งกบอะจ้ะ
ไม่ถึงช้อนชา
ไม่ถึงจ้ะเราใส่เนาะ
มันไม่น้อยเกินไปเหรอครับ
ก็ไม่รู้อะเขาบอกใส่เท่านั้นเราก็ลองดูมันก็งามมาจ้ะ
เหรอฮะ
แล้วก็ใช้ยาตัวนี้ฉีดแล้วบอกห้ามใช้ยาอื่นไปเด็ดขาดเลยนะเราทดลองอะ
อืม
แต่มันก็ดีจริงๆนะถั่วขนาดเราเก็บโอ้โห ถั่วแถวนี้ไม่มีใครได้กินอะหน้าหนาวอะเขาก็ว่าโอ้ถั่วใครจะไปดูว่าถั่วหยิกๆแล้วบอกท้าให้ไปดูของเราเลยเราก็ว่างี้
แล้วแบบน้ำล่ะครับ
อย่างน้ำเราใช้แค่เราเอาสลิงฉีดยาเลยนะดึงมา
โอ้ใช้สลิงใช่เหรอ
ใช่จริงเขาบอกมันใช้น้อยเราว่ามันแพงอะของมันแพงเราก็ต้องใช้ตามกำหนด
ครับ
<laughs> เราใช้แค่4 ซีซี
นะฮะ
4 ซีซีต่อน้ำ20
ครับ
ลิตรสองตัวเนี่ยนะ
ครับ
นั่นเนี่ยใช้เท่านั้นเนี่ย
เดือนนึงฉีดกี่ครั้งครับเนี่ย
7 วันครั้งอะจ้ะ
7 วันครั้ง
จ้ะ
ก็เท่ากับฉีด 4 ครั้งได้ไห่ม
สี ครั้งจ้ะ
4 ครั้ง
4 ครั้ง4 ครั้ง4 ครั้ง3 ครั้งอะไรถ้าเราเจอว่ามันมีหนอนบ้างมาอะไรก็ฉีด
การใช้อะมิเนกต่อเดือนเนี่ย มีต้นทุนประมาณเท่าไหร่ครับ
ต้นทุนเราคำนวณดูแล้วเรา1,100อะจ้ะ
ต่อ1 เดือนใช่ไหมครับ
จ้ะต่อ1 เดือนนั่นเดียว
ลดต้นทุนไปประมาณ ตอนเดือน 3,000 อ๋อครับ
3,000 กว่าจ้ะ ต่อเดือนนั่นเนาะ
ครับผม
เพราะว่าไอ้ตอนที่เราใช้เราต้องใช้แบบทั้งปุ๋ยทางใบปุ๋ยทางดิน
อืม
แล้วเชื้อราอะไรต่ออะไรต้องใช้เยอะอีนี้เราใช้ตัวนี้ตัวเดียวปุ๋ยทางใบเราก็ไม่ต้องซื้อ
ครับ ครับครับ ครับ
ไม่ต้องใส่มันก็งาม
แล้วผลที่ได้ล่ะครับ
เราว่ามันดีนะแต่ตอนนี้เรายังเก็บถั่วไม่ได้เท่าไหร่แต่ว่าเรากะว่าถั่วเรา2 ไร่กว่านี่ที่เราใช้ตัวนี้นะที่เรากำลังเริ่มเก็บเรากะว่าประมาณสัก200 กว่าโลนะต่อหนึ่งข้าว
200 กว่าโลต่อหนึ่งคราวนะฮะ
จ้ะจ้ะมันจะมากจะน้อยไงเราก็กะดูว่าเขาเพราะฝักมันเป็นระยะหมดเลยอะ
ครับ
เราก็ไปฝักเป็นระยะแล้วถั่วแถวนี้ไม่มีของใครเลยอะ ที่ไม่ได้ใช้ตัวเนี้ยนะ
อ๋อฮะ
เราใช้ตัวนี้แล้วถั่วโอ้โหที่หยอดพร้อมกันนี่เขาขุดลุทิ้งกันหมดเลย
เหรอฮะ
จ้ะมีเราใช้ตัวนี้ตัวเดียวเราก็โฆษณานะเราก็บอกไปดูถั่วเราตี้ไปดูถั่วเราตี้เราก็ว่าอย่างเงี้ยเนาะ
อยากให้เขาดูเนาะความสวยอ๋อ
อยากเขาดูว่าเราสวยนั่นแหละแต่ก่อนชนิดว่าเราไม่ค่อยได้มาสวนเราจะปล่อยแต่ลูกน้องใช่ไหม
ครับ
เดี๋ยวนี้มาทุกเช้าเลย <laughs> มาแล้วมันปลื้มใจอะจ้ะมันปลื้มใจมาเห็นของเห็นอะไรมันสวยอะเนาะเราก็อยากมาเห็นของ
มันปลื้มใจนะ ครับ พี่ข้างหลังเขากำลังทำอะไรอยู่ครับ
อ๋อกำลังเก็บถั่วกันอยู่จ้ะ
ถ้างั้นผมอยากจะรู้เลยว่ามันสวยมันใหญ่ มันงามจริงอย่างที่พี่ว่าหรือเปล่าผมขออนุญาตไปดูได้ไหมครับ
จริงจ้ะ ไปเลยจ้ะนั่นน่ะ
ครับ
ดกจังเลยจ้ะ
โอ้โหพี่ใบมันสวยจริงๆเนาะ
จ้าใบสวยจ้าแล้วก็ใบบางใบใหญ่เนี่ย
ใบใหญ่จริงๆครับ
จ้ะแล้วก็จันดก ดูดิดูมันยอดด้วยนะดอกทั้งกันทั้งกันเลยอะ
ช่วงนั้นคนงานกำลังเก็บอยู่ใช่ไหม
จ้าเก็บถั่วกันอยู่จ้ะ
ถ้างั้นผมขอไปดูฝักถั่วหน่อยได้ไหมครับที่เขากำลังเก็บนะครับ
จ้าจ้า จ้าจ้า
ครับ พี่ครับพี่ครับเดี๋ยวขอดูฝักถั่วหน่อยครับ
ได้จ้ะ
เก็บได้เยอะไหมครับเนี่ย
ก็เยอะจะประมาณวันนี้ก็คงได้เยอะกว่าคราวที่แล้วก็เยอะเพิ่งรอบที่3จ้ะ
เหรอ อ๋อเก็บรอบที่3
จ้ะ
ได้เพิ่มมาเยอะไหมครับ
ก็เพิ่มเยอะประมาณครึ่งต่อครึ่ง
แล้วจากการสังเกตดูถั่วที่พี่เก็บทุกวันทุกวันนะพี่สังเกตมาว่ามันเป็นไงบ้างครับ
ก็ดีขึ้นจ้ะ
เหรอฮะ มันดียังไงบ้างครับ
ก็ผลผลิตอะไรก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆจ้ะ
แต่ต้นก็ไม่โทรมใช่ไหม
ไม่โทรมจ้ะ
ขอบคุณมากนะครับครับ
ยินดีค่ะ
พี่ครับ ไอ้ผลิตภัณฑ์อะมิแนกนะฮะ
จ้ะ
2,800 บาทนะต่อชุดนะพี่ว่าคิดว่ามันแพงไหมเนี่ย
ที่ตอนแรกเราก็คิดว่ามันแพงนะเนาะตอนนี้พอเราลองมาใช้ละไอ้การว่าที่เราลองใช้เพราะอะไรเพราะว่าถั่วหน้าหนาวที่อื่นเขาไม่ได้กินกันของเราได้กินของเราสวยของเราดกแล้วลดต้นทุนปุ๋ยทางใบเราก็ไม่ต้องใส่
อ่าฮะ
แล้วก็ยาเราก็ไม่ต้องใส่มากฉีดก็ไม่ใช่ว่าบางทีมีเราก็ฉีดบางทีไม่มีเราก็ไม่ฉีดพวกเพลี้ยพวกอะไรนะแต่อีตอนนี้ของเราหยุดใช้ก่อนเพราะมันงามจัดนะเปรียบเทียบกันก็ปุ๋ยที่เขาทำกันเนี่ยหยอดพร้อมเราเนี่ยเขาต้องขุดทิ้งกันหมดเลย มีของเราเนี่ยไม่เชื่อลองมาดูกันเลยว่าของเราเป็นยังไง
อ๋อ พี่มีอะไรอยากจะฝากกับเกษตรกร ที่กำลังชมรายการอยู่ไหมครับ ที่ว่าที่เคยเจอปัญหาอะไรกับพี่น่ะมีอะไรจะฝากกับเขาไหม
เราก็อยากจะฝากเกษตรกรเหมือนกันเนาะทำอะไรใครก็อยากได้ดีเนาะ
ครับ
เราอยากให้แนะนำให้มาใช้ยาตัวเนี้ยอันนี้แม็กเนี่ยเนาะ
ครับ
เราว่ามาดูถั่วเราว่าถั่วหน้าหนาวเราไม่เปรียบเทียบหน้าแล้งมันจะได้เหมือนกันหมดหน้าฝนนะเราอยากแค่มาดูว่าหน้าหนาวอะ ของหน้าหนาวได้กินจริงๆตัวยาแอนนิแม็กตัวเนี้ยนะถ้าเราทำหน้าหนาวมันได้อย่างเงี้ยเราก็โอเคเนี่ย เพราะว่าที่อื่นมันไม่ได้เลยมันหยิกมันหยองมันไม่ตายค้างมันไม่มีฝักมีดอกเลย ของเราในขนาดครั้งแรกเรายังเก็บได้ตั้ง 30-40 โล
โอ้โห
ขนาดถั่วหน้าหนาวนะ
โอ้โห
แต่ก่อนเราใช้พวกยาตลาดอะเนาะมันไม่ได้
ครับ ครับ
เนี่ยเรามาใช้อีตัวเนี้ย ของเขาดีจริงๆ
อืม
ไม่เชื่อลองใช้กันดู
สุดท้ายนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณพี่บุญล้อมมากนะครับที่ให้ความรู้กับทางรายการนะฮะให้ความรู้กับท่านผู้ชมที่อยู่ชมอยู่ทางบ้านนะครับที่มีปัญหาและได้แนะนำผลิตภัณฑ์ดีๆให้กับคนที่ต้องการอยากจะ ทำบ้างอยากประสบความสำเร็จบ้างนะครับ เอาอย่างนี้แล้วกันครับถั่วกำนี้ที่ผมถืออยู่นะฮะผมขอให้กินเลยนะครับ
จ้าจ้าจ้า
ขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับ
จ้าสวัสดีจ้า
ช่วง อะมิแนกเพื่อเกษตรกร สนับสนุนโดยอะมิแนกชนิดเม็ด เอนไซม์ชนิดเม็ด เพื่อการจัดการโครงสร้างพืชและธาตุอาหารในดิน
สวัสดีครับพี่บุญล้อม
สวัสดีจ้า
เป็นไงบ้างครับสบายดีไหมครับ
สบายดีจ้า
ไม่ได้เจอตั้งนานเนาะหลายวันเลยเนาะ
จ้า จ้า
เอ๊ะจากครั้งที่แล้วที่ผมมาเยี่ยมชมสวนของพี่ประมาณกี่วันเลยครับเนี่ย
20 กว่าวันได้มั้งจ้ะ
อ๋อไอตอนนั้นเพิ่งเริ่มเก็บใช่ไหมครับ
จ้ะเพิ่งเริ่มเก็บเพิ่งเก็บได้ไม่มากเลยแค่ตอนแรกก็ได้30-40 โลแล้วมาขึ้นเป็น 80 90
อ๋อ ขยับขึ้นเรื่อย
จ้ะขยับขึ้นเรื่อยจ้ะแล้วมา100 กว่า100นึงแล้วก็มาอีกวันนั้นมาฟุกยังไงไม่รู้ได้ตั้ง200 กว่าโล
เหรอครับ
จ้ะ
โอ้โหได้เยอะขนาดนั้นเชียว
จ้ะ
เก็บทุกวันหรือยังไงฮะ
เว้นวันจ้ะ
อ๋อเว้นวันใช่ไหมเก็บวันเว้นวัน
จ้ะเว้นวันจ้ะ
วัน200 โล
200 โล
200 โลนี่เป็นเงินประมาณเท่าไหร่ครับน่ะ
ก็4,000 กว่าบาทอะจ้ะ
โอ้โห
4,000 ก็ตกส่งตอนนี้ส่งเข้ามันโลละ20อะจ้ะ
แล้วอย่างนี้เก็บทันไหมครับเนี่ย
ทันจ้ะ
ใช้คนงานหลายคนเลยสิครับเนี่ย
ก็4 5 6 คนนะจ้ะ
โอ้โห
ก็มาเก็บกันต่างก็6 โมงเช้า ก็จะเสร็จก็ราวๆบ่าย 2บ่าย 3
พี่บอกว่าได้ประมาณช่วงใหม่ๆได้กิโลนะครับ
50 80 90อยู่เคลื่อนมาเรื่อยๆนะแล้ว
อ๋อจะขยับขึ้นเรื่อยๆเหรอครับ
จ้ะเก็บไปเรื่อยๆก็พอเว้นวันเก็บอีกทีก็100 โล130 140แล้ววันนั้นไม่รู้ฟุกไงได้200
เหรอ
โล
โอ้ณปัจจุบันนี้ได้200
จ้ะ
โล
จ้ะ
แล้วฝักถั่วเป็นไงบ้างครับ
สวยจ้ะเนี่ยก็ดูที่น่ะฝักสวน
สวย เนาะแต่ดูแล้วอวบอวบมากเลยนะ
จ้ะ แล้วน้ำหนักดี
ฝักถั่วเหรอน้ำหนักดีด้วยนะ
จ้ะ จ้ะน้ำหนักดีแล้วก็ตัน นะ
จากการที่พี่เคยพูดคุยกับผมครั้งที่แล้วเขาบอกว่าถั่วเนี่ยเมื่อทำหน้าหนาวเนี่ยมันมีปัญหาใช่ไหม
มันหยิกจ้ะ
ใบมันหยิก
จ้ะใบมันหยิกอีนี้ของเรามันไม่หยิกจ้ะ
ครับ แล้วมัน ไม่ได้ผลใช่ไหมใบหยิกแล้ว
มันไม่ได้ผลใบหยิกมันจะออกฝักสั้นๆหงิกๆงอๆนะอย่างนั้นนี่จากนี่ถั่วเรามันไม่เป็นจ้ะ
อ๋อ
ขนาดเราเก็บได้200 โลมันได้แค่ถั่วสั้นแค่7 โลเอง
ถั่วสั้นแค่7โล
จ้ะถั่วที่แบบเนี้ยจ้ะ
ถ้าถั่วแบบขี้เหร่ขี้เหร่นะ
จ้ะ
ผมอยากจะให้พี่ฝากอะไรกับเกษตรกรทางบ้านสักนิดนะครับ
อ๋อขอฝากเกษตรกรด้วยกันนะเนาะใครทำแล้วก็อยากได้ดีแล้วขอให้หันมาใช้ยาตัวนี้เหอะ
ครับผม
มันดีจริงๆทั้งดกทั้ง สารพัดเลยสารพัดแล้วก็ดินก็ซุยดินขนาดดินเราเป็นดานเป็นอะไรนะดายก็ไม่ค่อยเข้าตอนนี้สบายเลยดายสบายเลย นะขอ
ดีชัวร์ไหมครับ
ชัวร์จ้ะ <laughs> ชัวร์เลยแล้วก็ไม่แพงได้ผลผลิตดีด้วย
<laughs>
นะขอให้เกษตรกรทุกคนหันมาใช้อะไร ไอ
อามิแนกพอฟาโวครับ
อาร์มิแม็กอาร์มิแน็กฟอฟาโว
ครับผม
นั่นแหละ
นี่แหละครับผลงานของอามิแนกพอฟาโว มันดีจริงๆครับลองหันมาใช้ดูนะครับเกษตรกรท่านใดที่ยังมีปัญหาและก็อยากจะประสบความสำเร็จเหมือนกับพี่บุญล้อมนะครับสวัสดีครับ
เกษตรร่ำรวย